Oh, you came and tucked your way into my heart.
TK Channel สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับรายการวาไรตี้โชว์รายการหนึ่งนะคะ ซึ่งต้องยอมรับเลยว่าตอนนี้เป็นกระแสมาแรงมากๆนะคะสำหรับรายการ YOUTH WITH YOU Season 2 นะคะ เป็นรายการวาไรตี้โชว์ซึ่งจะนำเอาเด็กฝึกนะคะ จากค่ายต่างๆ รวม 108 คนด้วยกันนะคะ เพื่อนำมาฝึกแล้วก็แข่งขันกันในรายการ โดยมี mentor 4 คนด้วยกันนะคะ นั่นคือเอลล่านะคะ ซึ่งเป็น mentor ด้านการร้องเพลงนะคะ เธอเป็นดารานักแสดงและก็ยังเป็นอดีตสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปไต้หวันที่มีชื่อเสียงโด่งดังด้วยนะคะ และก็ mentor คนที่ 2 ค่ะ คุณหรือช่ายสวี่คุนนะคะ เป็น mentor ด้านโปรดิวเซอร์นะคะ ผู้ที่ชนะรายการ Idol Producer นะคะ เมื่อปี 2018 นั่นเองนะคะ และเขายังเป็นหัวหน้าวง 9% นะคะ คนที่ 3 ก็คือ Lisa BLACKPINK นั่นเองนะคะ ลิซ่าเป็น mentor ทางด้านการเต้นนะคะ ซึ่งน้องลิซ่าบอกได้เลยว่ารายการนี้น้องลิซ่าน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยนะคะ และก็คนที่ 4 ค่ะ จอห์นนี่เจนะคะ mentor ทางด้านการแรปนะคะ เขาเป็นแรปเปอร์ชื่อดังที่ชาวจีนรู้จักกันดีนะคะ และยังเป็นแรปเปอร์ที่เคยกวาดรางวัลที่ได้รับความนิยมสูงสุดเมื่อปี 2017 อีกด้วยนะคะ รายการดังกล่าวออกอากาศทุกวันพุธและก็วันเสาร์เวลา 2 ทุ่มตามเวลาของปักกิ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้ออกอากาศได้ 2 ตอนแล้วนะคะ และก็จะมีเวอร์ชั่นที่แปลเป็นภาษาต่างๆ อีกหลายภาษาด้วยกันนะคะ รวมถึงภาษาไทยด้วยนะคะ ซึ่งสามารถดูผ่านแอป iQIYI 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 ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ และในรายการนะคะ น้องลิซ่าได้ใช้ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ซึ่งบรรยากาศในรายการก็เป็นกันเองมากเลยนะคะ ซึ่งดูแล้วก็ทั้งสนุกและก็หัวเราะไปด้วยนะคะ น่ารักทั้ง mentor ไปจนถึงผู้เข้าร่วมแข่งขันกันเลยทีเดียวนะคะ และจากการดูรายการนี้นะคะ ซึ่งบอกตรงๆเลยว่าแอดเนี่ยไม่ใช่เมนของน้องลิซ่าเท่าไหร่นะคะ แต่พอดูรายการนี้บอกได้เลยว่าปักหมุดเป็นเมนน้องเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ดูแล้วก็ไปดูกันได้นะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันของ iQIYI ก็ได้นะคะ แล้วก็ทิ้งท้ายนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แอดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และก็จะได้เป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บายค่ะ
你们在2个月前选择的歌曲已经完成了2个月的动，恭喜你们！接下来。